ขอมุมใกล้ๆเลย
ใกล้ๆหน่อยดิ
เออ เออรู้งานนะวันนี้ <laughs> มาหันทุกกล้องอย่างงี้
ไอมายังพี่เตย
หืม
ไอมายัง
เฮ้ยไอ้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้อะ
ฮะ
อ๋อไงานประจำ
ไอ้ก็รอนั่นสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
แล้วไปไหนต่อ
รอแคสบ่าย 3ไง
อ๋อไอต้องรอเนสเหรอ
ไม่รอแคสไงไอ้แคสรอบ่าย 3
ที่แบบโดดงาน
เอา
แบบแอบเอาโน้ตบุ๊กไปซ่อน
มันมืดไหน
ออกมากินข้าวเลยออกมากินข้าว
ไม่ได้กินข้าวด้วย
พอละ
หมดเวลา
บาซ่าเตะ6 โมงอ่ะ
เดี๋ยวไว้ทีตาย
หกโมง
ถ้าเกิดเขาปล่อยเร็วก็
รถติดกว่าจะหาที่จอด
6:45
แก้วนี้สองขวดพี่น้อยขวดหนึ่งนะไปละ
ต้องรีบออกอ่ะ
ใช่
ต้องแบบดูไม่ทันจบอ่ะ
อ้าว
โอ้แมนยูวันนั้นซวย รถหน้าโอ้ย
ไอ้เก๋วิ่งไปไหนอะ
แล้วเมื่อวานมีที่จอดรถไหมที่นั่นอ่ะ
จ้ะ
รีบวิ่งไปทำงานอือหือ
ค่ะตกลง
ตายเพชรอะไรวะวันนี้
เออแพ้
ต้อง
ละคร
อะไร
ร้องเพลงต้องอะไรด้วยใช่ไหม
เวทีทรูไม่ใช่เหรอ
เพชรอะไรวะงง
ทรูไม่จัดตั้งนานแล้วนี่นะใช่ป่ะละคร
แพ้ละครเวที
ละครเวที
เวทีของทรูอะ
ใช่ละครเวที
ละครเพลงด้วย
หาของทรูเหรอ
ของคร
ของทรูเองไง
ู
ละครเพลงด้วยต้องร้องเพลงด้วยนี่
ทำไงอะแล้วแคสทำไมอะถ้าของทรูเอง
อ้าว
อ้าว
ก็เลือก
เนาะ
เขา
ก็เลือก
บทบาท
ก็เลือกอะดิ
ไงเลือกว่าคนไหนที่เหมาะกับบท
เดี๋ยวนะ บาย
เหมาะกับบท
อ๋ออุตส่าห์แต่งมาซะหล่อเลย
ก็
พี่เคก็
ไม่
ดีแล้ว
หล่อไม่ต้องกลัวพี่เคก็หล่อ
หล่อไว้ก่อนก็จัดเต็ม
ยังไง
ร้อนไหมตอนนี้
โซ่มาหล่อไหมเมื่อกี้อะไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหมือนกัน
มาเต็มอยู่แล้วแหละ
เอ้าไม่ต้องตื่น
เสื้อแดงมาเลยไหม เอาเข้าคลิปอีกที
มันต้องแต่งตัวมาให้เข้ากับ character ด้วยนะ
แต่พี่เคก็ไม่ได้เต็มมากนะ
ต่อไปนี่ก็จะแบบจิ๊กโก๋หน่อย
แต่วันนี้พี่เคก็ไม่ได้เต็มมาก
แต่วันนั้นมีคนบ่นว่าไบร์ทแต่งไป CPF แต่ว่าไบร์ทแต่งตัวแล้วโทรม เพราะไบร์ทใส่ตัวเดียวแน่เลยสีเหลืองไง
GPS อ๋อ
ใช่ป่ะ
ตอนแรกเอาสูตรไปด้วยไง
แล้วทำไมไม่ใส่อ่ะ
เห็นเวทีแล้วไม่ใช่ละ
<laughs> เห็นเวทีแล้วไม่ใช่ละ
ไป
ไปไปไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะขอหลักฐานก่อน